สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน คลิปนี้นำเสนอโครงการอบรมนะคะ หัวข้อพัฒนาระบบสุขาภิบาลในโรงเรียนและชุมชนนะคะ ในหมู่บ้านทุ่งชัยนะคะ หมู่ 8 นะคะตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรวิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อบรมวันนี้นะคะวันที่ 23 กันยายน 2563 นะคะ ก็เป็นโครงการในพระราชดำรินะคะ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ก็ต้องการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับ ด้านสาธารณสุขคือระบบสุขาภิบาลนะคะที่ดีนะคะ การจัด ระเบียบนะคะก็มีการจัดที่นั่งนะคะให้มีระยะห่างกันนะคะ แล้วก็ผู้เข้าอบรมจะต้องใส่แมสนะคะหรือหน้ากากนะคะ ท่านใดที่ไม่มีก็ทาง หมู่บ้านนะคะก็จะเตรียมนะคะกรรมการหมู่บ้านเขาก็จะเตรียมแมสปิดหน้ากากให้นะคะ คือหน้ากากปิดจมูก ช่วงนี้ก็ภาพที่เห็นก็จะเป็นการลงทะเบียนเข้าอบรมนะคะ ก็การอบรมนี้นะคะก็ตามระเบียบคือจัดทั้งวันนะคะ ก็ต้องมีการเซ็นชื่อนะคะเซ็นชื่อเข้าร่วมประชุมนะคะ ถุงกระดาษที่เห็นก็จะเป็นของว่างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนมถั่วเหลืองนะคะ ขนมนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะโอวัลตินหรือกาแฟแจกผู้เข้าอบรมด้วยนะคะสำหรับการอบรมนี้นะคะก็จะ มีเนื้อหา หลักๆคือเรื่องของการดูแลความสะอาดใน ชุมชนนะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องของการป้องกันยุงลายนะคะ มา อยู่มาวางไข่ นะคะ ก็ ทุกท่านที่เข้ามาชุมนุมนะคะ ก็จะได้เบี้ยเลี้ยงนะคะจำนวน 100 บาทนะคะ เริ่มต้นช่วงเช้าก็จะแจก โอวัลตินหรือกาแฟให้รับประทานก่อนนะคะ ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ จากโรงพยาบาลประจำตำบลนะคะ มาเป็นผู้บรรยายในเช้าวันนี้นะคะ โดยที่จะมีทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ มาเป็นเกียรติเปิดการประชุมหรือการอบรม หัวข้อพัฒนานะคะ ด้านระบบสุขาภิบาลในโรงเรียนและชุมชนในวันนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ชาวบ้านเนี่ยจะเป็นผู้สูงวัยนะคะ เนื่องจากว่า คนหนุ่มคนสาวเขาก็จะออกไปทำงานนะคะ บางครอบครัวก็จะลงไปทำงานที่เมืองใหญ่นะคะ เช่นไปกรุงเทพนะคะ ก็ MadamLin ก็ได้กาแฟนะคะ ก็นั่งทานนะคะ ระหว่างที่รอทางวิทยากรนะคะ แล้วก็ได้แมสปิดจมูกนะคะ ก็ รสชาติเข้มข้นค่ะ เป็นเนสกาแฟ ซองสีแดงนะคะ MadamLin เดินไปสำรวจเรียบร้อยนะคะ <laughs> ก็ดีค่ะช่วยกระตุ้นนะคะทำให้ไม่ง่วงนอนนะคะเพราะว่าอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะเพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ก็โอเคนะคะก็มาเข้าสู่ เนื้อหาในการอบรมได้เลยนะคะ นี่คือท่านหัวหน้านะคะ
หาหม่องนั่งเด้อข้างหลัง ผู้มาทีหลังค่อยเอาเก้าอี้มาตื้อเบ้า นะครับ
ไปเส้นชื่อก่อน
เวลาถ่ายรูปมันสิเห็นเก้าอี้ว่างเก้าอี้ได้ว่างเก็บเลยครับ เพราะว่า เพิ่นต้องเก็บภาพนำแถวนี้เอาออกเลยครับ อยู่ย้ายคนเดียว แต่ละอสมเก็บเนี่ยเก้าอี้ที่หาโต๊ะ แต่ผู้ใดมาที่หลังกะเอาเก้าอี้ไปต่อถ่ายนะครับ เดี๋ยวขันมันมาหลาย แต่ค่อยเพิ่มอีกแถวหนึ่งเนาะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันมีคนมาเพิ่ม ครับบ้านเฮามีจักหลังคาเรือนครับอสมผู้ซอย กี่หลังคาเรือน ร้อยพอดี ห่วย ตามบ้านเลขที่แต่ว่าอยู่จริงบ่ถึงเนาะ ครับผู้ลางคนก็เฮ็ดบ้านไว้ ซื่อๆเหมือนว่ามาอยู่เนาะนะครับ ไปหาเงิน บ้านเฮานี่ซื้อบ้านทุ่งชัยซื่อๆบ่ เป็นอย่างไรนะครับ มีอย่างแน่นะครับ ในเกี่ยวกับ สุขาภิบาลนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สองก็คือ อีกมือนึงนะครับ ทางอสมทำ กรรมการหมู่บ้านเพิ่นสิได้กำหนดว่า บ้านเฮาสิร่วมกันรณรงค์พัฒนา สุขาภิบาลในหมู่บ้านเฮาจังไดแน่นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิกำหนดอีกมือนึง นะครับแต่มื้อนี้คืออบรม ให้ความรู้ นะครับแลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ว่า ในหมู่บ้านของเฮานะครับมีปัญหาอย่างแน่นะครับเรื่องสุขาภิบาลอาหาร นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บนี่ละมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ถ้าระบบสุขาภิบาล สิ่งแวดล้อมมันบ่ดี เฮ็ดให้ พี่น้องบ้านเฮานี่มีความเสี่ยงต่อการเกิด โรคอิหยังแน่นะครับ
เพราะว่าหัวหน้าต้องเรา นะครับหัวหน้าทางอำเภอมันออกมาเป็นต้นต้าน นะครับเพราะว่า สิไอ เพราะว่ากับรัฐมนตรีนะครับสิผ่านนะครับสิผ่านไปวัดบางสิมแล้วก็รวมกิจกรรมต้นต้านเพิ่น ยอดเพิ่นถือแม่งกินนะครับ ดาวิชัยบอกไปว่ายอดถือแม่งกินเพิ่นก็เลย ออกมาเบิ่งนะครับแล้วก็สิเจาะหูใส่ยาเพิ่นว่านะครับ ครับกับโครงการนี้นะครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการของสุปีเนาะขนาดเนาะ ทุกปีที่มีโครงการในพระราชดำรินะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข เนาะทุกปีเป็นกสิเฮ็ดในลักษณะนี้ล่ะมีการอบรมแน่นะครับหรือว่ามีการ ให้งบประมาณจากอบตนะครับไปหาซื้อบ่ว่าจะเป็นพวกไส้เบตหรือหยังนี่ล่ะนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับปีนี้ เพิ่นก็ให้จัดนะครับให้ ทางแต่ละหมู่บ้านนั้นได้เขียนโครงการเข้าไปนะครับว่าสิเฮ็ดหยังแน่นะครับ ก็ได้ มีการอบรมนะครับอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขนี่ล่ะ นะครับสุหมู่ ปกตินี่หมู่แปดมันวันที่17เนาะหัวหน้า นะครับก็มีการเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับก็ได้ หมู่สุดท้ายแล้ว นะครับหมู่สุดท้ายแล้ว วางมือก่อนกับผมไปหมู่4บอก นะครับ หมู่7หมู่4หมู่7นะครับหมู่8กับหมู่สุดท้ายแล้วนะครับก็สิจบโครงการแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันเสียเวลาเนาะนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิได้รับข่าวสารนะครับหรือว่าได้รับข้อมูลจากผู้นำนะครับบ่ว่าจะเป็น ท่านผอ.นะครับหรือว่า คุณหมอเอกเนาะ นะครับก็จะได้รับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขจากท่านนะครับผมก็สิขออนุญาตนะครับ ท่านได้เปิดงานนะครับเปิดงานเปิดการอบรมนะครับโครงการในพระราชดำริ นะครับในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ